มันแค่ไหน
ตื่นเต้นมากๆครับในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เรามีกำหนดคลอดน่าจะช่วงปลายๆเดือนครับถ้าไม่มีอะไรแบบฉุกเฉินเกิดขึ้นมาครับ
ตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างล่ะคะ
ตอนนี้ก็มีเตรียมจัดกระเป๋าไว้เผื่อแบบฉุกเฉินปุ๊บเราก็จะได้พุ่งตัวออกไปได้เลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดือนนี้ก็จะพยายามแบบไม่รับงานที่เป็นไปต่างจังหวัดไกลๆหรือว่าต้องค้างคืนเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ากลัวว่าเดี๋ยวแบบเผื่อมีอะไรฉุกละหุกปุ๊บเราจะได้แบบ
ปั๊บ
พาเขาไปที่โรงพยาบาลได้ทันเวลา
กระเป๋าเยอะไหมคะของที่เตรียมไปคุณแม่มือใหม่เนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะใช่ก็ถามแบบ คนที่เขามีลูกมาก่อนอะไรเงี้ยว่าต้องเตรียมอะไรบ้างก็เสื้อผ้าลูกอะไรเงี้ยเสื้อผ้าตัวเองอะไรเงี้ยครับที่จะต้องไปอยู่
จริงๆกำหนดการคือพี่พุทธเอาตามฤกษ์ที่เราดูมาหรือว่ายังไงเพราะเราเป็นคนเชื่อ เรื่องฤกษ์
จริงๆก็ดูไว้มีประมาณ3 วัน4 วันก็คือ ก็ถามพระอาจารย์หลายๆท่านอะไรเงี้ยท่านก็จะให้ฤกษ์มาประมาณ4 วันอะไรเงี้ยครับก็สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ที่ตัวลูกด้วยว่าเขาจะมาวันไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีฤกษ์แบบกระจายกระจายไว้ในช่วงปลายเดือนครับ
เผื่อไว้
เผื่อไว้แบบ week นี้ week นี้ week นี้
ถูกต้อง
อันนี้คุณจุ๋ยจะคลอดเองหรือว่าจะผ่าคลอด
ราย week นะคะ
ผ่าคลอดครับ
เออ
ครับ
เออ
สี่เรื่องนี้สี่เวลาด้วยไหมคะเวลาต่างกัน
เวลาเหมือนกันใกล้ๆกันในแบบที่เขาให้มาอะไรเงี้ยแต่ว่าวันก็จะอาจจะแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปครับ
อย่างพี่จุ๋ยเองตื่นเต้นยังไงขนาดไหนคะ
คุณจุ๋ยตื่นเต้นไหมคุณจุ๋ยก็ตื่นเต้นครับคือตอนนี้คุณแม่เขาก็เริ่ม อุ้ยอ้ายมากๆแล้วแล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเดินเยอะนะฮะช่วงนี้ก็จะมาเจอคุณหมอแทบทุกวีคเลยอะไรเงี้ยครับครับ
ดูบำรุงกันหนักมากเลยนะคะ
คุณจุ๋ยก็ จะหิวทุกๆ2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยหิวหิวหิวบ่อยหน่อยเวลาเราอยู่ด้วยกันก็จะแบบเราเพิ่งกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยเราแล้วเขาบอกผ่านไป2 ชั่วโมงเฮ้ยหิวอีกแล้วเหรอเนี่ยเรายังไม่ย่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคุณแม่เขาจะแบบเหมือนต้องกิน สองเท่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อน้องที่อยู่ในท้องด้วย
อืม
แล้วอย่างแบบ
ช่วงกลางคืนมันจะมีอาการแบบบางคนแบบว่าช่วงนอนเนี่ยเขาจะมีอาการเขาเรียกว่าหน่วงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่จุ๋ยพอใกล้อะมันมีอาการหน่วงบ้างไหม
ครับ ของจุ๋ยก็คือเขาจะนอนนอนราบไม่ได้แล้วนอนตะแคงไม่ได้ก็คือจะต้องนั่งนอนมาเป็นเดือนแล้วครับก็สงสารอยู่ครับคือเขาไม่สามารถนอนลงไปได้เพราะว่ามันเหมือนแบบมีกรดไหลย้อนที่แบบดันขึ้นมานอนตะแคงก็เหมือนเจ็บซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องเป็นนั่งนอนอย่างเงี้ยทุกวันแรกๆเขา ที่เขาต้องเปลี่ยนมานั่งนอนเขาก็นอนไม่หลับเราก็สงสารเพราะว่าโห2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแบบพอผ่านเวลาไปสักอาทิตย์หนึ่งร่างกายก็เริ่มปรับตัวได้ก็เริ่มนอนได้ดีขึ้นครับ
เรานอนท่าเดียวกับคุณภรรยาเลยไหมคะ
เราไม่ได้นอนท่าเดียวกันเรานอนท่าปกตินี่แหละ
อ่า
แต่ทุกครั้งที่เหลือบตาไปมองเราก็จะบอกเขาว่า ธอเหมือนคนไม่ตั้งใจนอนเลยอ่ะ
แต่เราก็นอนเฝ้าเฝ้าข้างๆตลอด
ก็อยู่ข้างๆตลอด
แล้วมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ไหมครับพี่พุฒ
ครับ ไม่มีเลยครับช่วงนี้คุณแม่เขาก็อารมณ์ดีเฮฮาสนุกสนานครับ
อืม
ห้องที่บ้านเตรียมไว้เรียบร้อย
จริง
เรียบร้อยครับ มีครบทุกอย่างแล้วครับครับผม
ๆแล้วณวันนี้คือสัญชาตญาณความเป็นพ่อเป็นแม่มันเริ่มมี
มีครับก็คือเราก็รู้สึกว่าเราคิดถึงอนาคตที่มันกำลังจะมีแบบหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอะไรที่เราคิดถึงแต่ตัวเองคิดถึง กันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบคิดถึงลูกที่จะเกิดมาว่าเอ๊ะเราจะเลี้ยงเขายังไงแล้วเขาจะเรียนที่ไหน มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็เหมือนแบบเราก็คิดถึงอนาคตของลูกมากกว่า
ทุกวันนี้สายตาแบบดูเปล่งประกายมากเลยนะฮะจากตั้งแต่
ก็มันเป็นสิ่งที่พุฒกับจุ๋ยตั้งใจมากๆครับที่เราอยากจะมีลูกกันที่เราตัดสินใจแต่งงานกันเพราะว่าเราอยากจะมีลูกเลยอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างที่ทราบกันว่าพอร่างกายของเราสองคนไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับมันก็ใช้เวลาในการต่อสู้ในการที่จะมีลูกเกือบจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยเราแบบเกือบตัดใจกันไปแล้วแล้วสุดท้ายเรา ก็มีได้จนใกล้จะคลอดแล้วมันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่เรารู้สึกดีเหมือนเป็นของขวัญที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตมากๆเลยครับ
มีเข้าไปยืนค่ะ
จริงๆ จริงๆไข่ยังมีเหลือไหมครับพี่คุณ
จริงๆคือมีน้อยมากเลยครับมีน้อยมากสุดๆฮะ
ที่
แต่ก็จะไม่หรือว่าแทนจะมีอีกไหมคะ
หรือว่าถ้ามันใช้ได้จะมีอีกคนหนึ่งหรือว่า
จริงๆก็ใจอยากจะมีอีกสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ต้องดูร่างกายของจุ๋ยด้วยว่าหลังจากที่คลอดน้องแล้วอ่ะร่างกายเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราต้องมีไปปรึกษาหมออีกทีหนึ่งด้วยครับใช่ครับ
มีเข้าไปยืนดูห้องลูกที่เตรียมเอาไว้แล้วแบบคิดไหมคะว่าแบบเดี๋ยวอีกแป๊บนึงแล้วเบบีจะมายืนมาเลี้ยงในห้องนี้แล้ว
วันนี้ก็จะมาถึง
อ่าฮะ
มีคือแบบมีไป moment นั้นยัง
moment นั้นไหมครับ
มองทุกวันเลยพี่คือมีเตียงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับวางไว้แล้ว ก็โอเคเดี๋ยวจะมีแบบตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย มาอยู่ในห้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะนอนยังไงดีเราจะให้เขานอนคนเดียวเหรอหรือยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จินตนาการทุกวันแล้วก็เล่านิทานให้ลูกฟังแทบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคุณจุ๋ยก็เปิดเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างหลังคลอดนี่เราจะหยุดงานสักกี่เดือนคะ
อะไรนะครับ
หลังคลอดนี่เราจะหยุดสักกี่เดือนคะหรือว่าแบบก็ยังทำงานปกติ
ดูแล
ก็ละครที่ถ่ายก็กำลังจะปิดกล้องพอดีอะไรเงี้ยก็จะ plan ไว้ว่าจะเลี้ยงลูกเองสัก2-3 เดือนก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะกลับมารับละครช่วงสักประมาณมีนาอะไรประมาณเนี้ยครับครับผม
อย่างชื่อนี่ก็คือใช้ PJ เลยไหมหรือว่ามีชื่ออื่น
พีเจเลยครับใช่ครับ
อืมชื่อน้อง
ตามที่คิดไว้
เพราะว่า
พีเจ
ตั้งแต่แรกใช่ไหม
คือตอนแรกไม่ได้คิดตอนแรกก็คือเรียกกันเล่นๆไปก่อนน้องพีเจน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราทำคลิปลง YouTube พอเราโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนทุกคนก็ติดไปแล้วว่าเป็นน้องพีเจก็เลยชื่อเล่นก็เลยกะว่าจะเป็นน้องพีเจนี่แหละ
ชื่อจริง
ชื่อจริงยังไม่ได้เลยครับ <laughs> แต่ก็คือมีเลือกมี list ไว้บ้างครับแต่ว่าก็จะเป็นคุณแม่เขาเป็นคนเลือก ครับ
อันนี้คุณพุทธจะเข้าห้อง คลอดด้วยไหม
ผมไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไหมอ่ะหรือว่า
สถานการณ์
ให้
หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
แต่จริงๆเราไม่ได้มีความกลัวตรงนั้นกับเลือดไม่กลัวอะไร
จริงๆก็อยากถ้าเกิดเขาให้เข้าไปได้เราก็จะอยากเข้าไปให้กำลังใจเขาเพราะว่าเขาก็ทำเพื่อลูกทำเพื่อเรามาเยอะมากๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาให้เข้าไปได้เราก็อยากจะเข้าไปให้กำลังใจเขา ครับ
อย่างเหมือนช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เหมือนแบบประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในเรื่องครอบครัวของพี่พุฒมาทั้งแบบสร้างบ้านให้พ่อแม่เสร็จแล้วแบบน้องก็กำลังจะมาตัวเราเองแบบอิ่มเอมใจยังไงบ้างคะ
ครับ โหมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยครับคือมันเป็นสิ่งที่เรา ใฝ่ฝันมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากๆทั้งเรื่องลูกแล้วก็เรื่องสร้างบ้านให้ป๊าม้า2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ทุกอย่างมันเสร็จพอดีกัน กับลูกที่กำลังจะเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโหมัน เขาเรียกว่า happy มากๆที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจครับ
เห็นว่าก่อนหน้าคือบนมาเยอะมากทีนี้พอประสบความสำเร็จแล้วอยากจะไปแก้บนอะไรที่ไหนไหมครับ
จริงๆเราไม่ ได้บนเลยครับแต่หมายถึงว่าเราก็ขอพร
อ๋อ
เป็นการแบบขอพรมากกว่าที่ใครๆว่าที่ไหนแบบดีขอลูกได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบขอพรถ้าได้มีโอกาสไปหรือผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
พูดที่เกิดนะคะ
ได้เลยครับ
เอาพี่ไก่ก่อน